สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาพื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมต่อจากกิจกรรมในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนยังจำได้กันอีกไหมคะ ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนอะไรกันบ้าง อ่า เรื่อง My Friend ใช่ไหมคะนักเรียน My Friend เกี่ยวกับบทสนทนาเกี่ยวกับคำกล่าวทักทายในระหว่างเพื่อนด้วยกันใช่ไหมคะ อ่าครูมีทั้งเนื้อเรื่องบทสนทนาแล้วก็เพลงให้นักเรียนได้ฝึกทำกัน แล้วก็นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูกันเรียบร้อยแล้ว จากที่คุณครูได้ตรวจแบบฝึกหัด นักเรียนทุกคนทำได้ดีมากเลยค่ะ บางคนก็ปิดบ้างไม่เป็นไรนะคะลูก เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ส่งงานมาให้คุณครูทยอยมาส่งครูได้เลยนะคะลูกอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าในสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ในกิจกรรมพัฒนาด้านการคิดในหน้าที่เก้านะคะ ต่อจากในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหนังสือนะคะลูก ใครที่ยังไม่หยิบหนังสือขึ้นมาทีอ่าคุณครูให้เวลานักเรียนไปหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนนะคะลูกเอาไปหยิบกันมาหรือยังเลย หยิบมาแล้วก็เปิดในหน้าที่เก้าเลยลูก เดี๋ยวดูไปพร้อมคุณครูเลยค่ะอ้าวหน้าที่เก้ากิจกรรมที่หนึ่งดูไปพร้อมคุณครูนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ดูตามที่คุณครูอ่านนะคะ ข้อที่หนึ่งใช้คำที่กำหนดให้เติมลงในบทสนทนา และจับคู่ภาพกับบทสนทนา โดยการเติมตัวเลขหนึ่ง สอง หรือสามลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่านักเรียนดูข้อที่หนึ่งในตอนที่หนึ่งนะคะ จะมีด้านซ้ายมือกับด้านขวามือนะคะลูก ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบทสนทนา ด้านขวามือก็จะเป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายมือก่อนนะคะลูก ด้านซ้ายมือในการทำแบบฝึกหัดหน้านี้ นักเรียนต้องเลือกคำที่อยู่ข้างบนในแถบสีเขียว มาเติมให้ถูกต้องมีทั้งหมดหกคำนะคะ แต่ละช่องนักเรียนก็เลือกคำที่มันสัมพันธ์กับประโยค ดูจากหนังสือในหน้าที่สามหน้าที่สี่แล้วก็หน้าที่หกหน้าที่เจ็ดที่เราเรียนผ่านมานะคะ แล้วมาเติมให้ถูกต้องนะคะลูก เมื่อนักเรียนเติมถูกต้องแล้ว นักเรียนก็ก็บทสนทนาข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเอาเฉพาะตัวเลขนะคะ มาเติมในด้านขวามือ ให้สัมพันธ์กับรูปภาพว่าบทสนทนากับรูปภาพไหนที่มันสัมพันธ์กันและมาเติมให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอ่านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจ แชทตามไลน์มาในทางแชทได้เลยนะคะ คุณครูจะ อธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ต่อไป เมื่อนักเรียนทำในตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูในตอนที่สองนะคะลูก เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะอ่าตอนที่สอง เขียนคำศัพท์ตามภาพที่กำหนดให้ และวงรอบภาพที่มีเสียงตัว P อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนเรื่องเสียงตัว P อาทิตย์ที่แล้วครูก็มีคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงตัว P นักเรียนจำได้ไหมคะ อ่าอยู่หน้าที่อะไรคะนักเรียน หน้าที่อะไรคะนักเรียนจำกันได้ไหมคะ หน้าที่อะไรเอ่ยที่ออกเสียงหน้าที่เจ็ดค่ะอ่าหน้าที่เจ็ดก็มีการอ่านออกเสียงตัว P ให้นักเรียนฟังแล้ว อ่านักเรียนคนไหนที่ ยังจำไม่ได้ หรือลืมไปแล้วก็เปิดไปดูคลิปครั้งที่แล้วได้เลยนะคะนักเรียน ทีนี้ในตอนที่สอง จะมีคำศัพท์มาให้นักเรียนทั้งหมดแปดคำนักเรียนก็หาคำศัพท์ เขียนลงมาเรียบร้อยนะคะเขียนตัวสวยๆ เขียนให้ลายมือเรียบร้อยนะคะเขียน เขียนมาให้ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ ดูในดิกชันนารีก็ได้นะคะนักเรียนแล้วก็อ่านออกเสียง คำไหนที่อ่านออกเสียงตัว P ให้นักเรียนวงกลมให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนคนไหนที่ ฟังคุณครูอธิบายแล้วเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะลูกแล้วถ่ายส่งไลน์มาให้คุณครูด้วย ในการถ่ายส่งไลน์มาให้คุณครูให้นักเรียนเขียน ชื่อของนักเรียนไว้บน หัวกระดาษหน้าที่เก้าก็คือหน้าในในหนังสือเลยนะคะนักเรียนนักเรียนเขียนชื่อบน ข้างบน เลยว่านักเรียนชื่ออะไรบ้างนะคะ จะได้ง่ายในการตรวจแล้วก็ให้คะแนนของคุณครูนะคะลูกแล้วถ่ายไม้ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมไม้นักเรียนทำต่อจากสำหรับที่แล้วในหน้าที่เก้านะคะ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ